สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้มาพบกับพวกเราในเมนูที่ชื่อว่าเมี่ยงปลาทูนั่นเองค่ะ บอกเลยว่าเป็นเมนูที่มีวิธีการทำที่ง่ายและอร่อยสุดๆไปเลยค่ะ เหมาะสำหรับทำเป็นอาหารว่างรับประทานกับครอบครัวหรือกับเพื่อนได้ค่ะ ประวัติความเป็นมาของเมี่ยงปลาทูนะคะ เป็นอาหารไทยสูตรโบราณที่มีปรากฏชื่ออยู่ในบทกาพย์เหชมเครื่องว่าง บทพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก ฉะนั้นแล้ว เมี่ยงปลาทูสูตรโบราณนี้จะต้องมีอายุอย่างน้อยที่สุดนับจากรัชสมัยของรัชกาลที่สองเป็นอย่างแน่นอนค่ะ ถือว่าเป็นสูตรอาหารที่มีอายุความเก่าแก่อันทรงคุณค่ามาช้านานมากแล้วของเมืองไทยเรา แต่ในปัจจุบันก็ยังมีร้านอาหารไทยอยู่จำนวนหนึ่ง ที่ยังคงรักษาสูตรเมนูเมี่ยงปลาทูของเราเอาไว้นั่นเองค่ะ หากพูดถึงเมี่ยงหลายๆคนอาจจะนึกถึงเมี่ยงใบชา หรือเมี่ยงคำที่กินกับมะพร้าวคั่ว ถั่วลิสง และใบชะพลู มื้อนี้พวกเราก็มีเมนูเมี่ยงมาฝากเช่นกันค่ะ แต่เป็นเมี่ยงปลาทูที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยลองชิม แต่เป็นเมนูง่ายๆที่ดีต่อสุขภาพ และเป็นอาหารวรรณคดีในบทประพันธ์กาพย์เหชมเครื่องว่าง บทพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หกค่ะ เมี่ยงคำน้ำลายสอ เมี่ยงสมอ เมี่ยงปลาทู ข้าวคลุกคลุกไก่หมู น้ำพริกกลั้วทั่วโอชา กล่าวถึงว่าเมนูเมี่ยงคำเป็นเมนูทานเล่นเมนูหนึ่ง ที่น่ารับประทานจนรู้สึกน้ำลายสอ ซึ่งไม่ได้มีแค่เมี่ยงคำอย่างเดียว มีทั้งเมี่ยงสมอที่นำส่วนของลูกสมอมาทำเป็นส่วนผสมของเมี่ยง หรือไม่ก็อาจจะนำเนื้อสัตว์อย่างเช่น ปลาทูหรือเป็นหมูหรือไก่ก็ได้ แล้วนำน้ำพริกราดกับเมี่ยงให้ทั่วจะทำให้เมี่ยงอร่อย มาติดตามกันว่าเมี่ยงปลาทูนั้นมีสูตรวิธีทำอย่างไรบ้าง เชิญชมเลยค่ะ ในส่วนของอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมี หนึ่ง กระทะ สอง หม้อ สาม มีด สี่ เขียง ห้า กระชอน หก ตะหลิว เจ็ด ช้อน และ แปด จานค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมี หนึ่ง ปลาทูนึ่ง สอง ขิงอ่อน สาม หอมแดง สี่ มะนาว ห้า ถั่วลิสงคั่วสุก หก พริกขี้หนู เจ็ด ต้นหอมผักชี แปด ใบผักกาดหอม และ เก้า น้ำมันพืชค่ะ ก่อนแรกนะคะ เราก็จะนำวัตถุดิบนะคะ ที่เป็นผักต่างๆ มาล้างทำความสะอาดก่อนที่จะนำไปหั่นหรือจัดจานค่ะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่เรานะคะนำผักต่างๆไปล้างเสร็จแล้วนะคะ นำหัวหอม ขิงอ่อน พริกขี้หนู มะนาวนะคะ มาหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ ส่วนใบผักกาดหอมนะคะ เราก็คัดใบที่ไม่มีใบที่เน่านะคะ เลือกใบที่แบบเรากินได้นะคะ ใบชะพลูนะคะ เราก็จะนำเด็ดออกจากก้านนะคะ ให้เหลือแต่ใบอย่างเดียวค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ก็จะเป็นการเตรียมในส่วนของปลาทูนะคะ เทน้ำมันลงไปในกระทะที่กำลังร้อนค่ะ ไฟประมาณ อ่า ปานกลางนะคะ พอน้ำมันร้อนได้ที่แล้วนะคะ เราก็นำปลาทูนึ่งของเรานะคะ ลงไปทอดให้เป็นสีเหลืองกรอบค่ะ หลังจากที่ปลาทูของเรานะคะ ทอดเสร็จแล้วนะคะ ก็นำมาพักให้หายร้อน และหลังจากนั้นนะคะ เราก็นำเอาไปจัดจานให้สวยงาม และก็พร้อมรับประทานได้เลยค่ะ ปลาทูนึ่งที่เราทอดแล้วนะคะ เราจะนำมากินคู่กับผักกับแกล้มที่เราได้หั่นไปเมื่อตอน เมื่อสักครู่นี้นะคะ กินคู่กับมะนาว ขิงอ่อน พริก หัวหอม ถั่วลิสง แล้วก็กินคู่กับผักแกล้ม กับใบชะพลู แล้วก็ใบผักกาดหอมค่ะ